โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXD Gamer นะครับโอเคผมวันนี้พี่ก็จะ มาอัปเดตนะครับผมอัปเดตกิจกรรมนะครับที่จะ มาใหม่นะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอีกนานหรือเปล่าที่จะมานะผมเป็นหมัดบูย่านะครับผม ถ้าใครอยากดูอยากเห็นว่าหมัดบูย่ามันเป็นยังไงนะผมก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันก่อนนะครับผมว่ามันมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมโอเคผมสำหรับกิจกรรมแรกนะผมเป็นกิจกรรมนินจาสาวนะครับก็คือแบบ2ชุดอันนี้คือมันน่าจะเป็นชุดที่ ซื้อน้ำบ้างแล้วก็ได้โค้ดมาเพื่อในการซื้อนะครับผมก็หน้ากากก็ เป็นไฮไลท์อยู่นะหลายๆคนก็ใส่อยู่นะผมใส่สำหรับการทำไฮไลท์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมหน้ากากก็ หลายคนก็ชอบอยู่สำหรับหน้ากากนะส่วนนี้ก็เป็นชุดของผู้หญิงนะผมถ้าใครอยากสุ่มนะ8ทีนะครับผมการันตีได้ทั้ง2ชุดไปเลยนะครับ ส่วนกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรม AW นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ AW อัตราการยิง1แล้วก็จก2นะครับผมสุ่ม8ทีเหมือนกันนะครับผมก็กิจกรรมที่3เป็นกิจกรรม top up ได้ลูกหม้อนะครับผม M1917 นะครับผมปุ่ม ไอ้นี่ก็เพิ่มระยะกับ magazine นะครับผมแล้วก็เติม9 9ได้ก็ได้เป็น airboard นะครับส่วนกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมพาราเฟิลนะครับผมเป็นปืนนะครับปืนไม่แดงยิงไม่แรงเฮ้ยไม่ใช่ปืนไม่แดงไม่มีแรงยิงนะครับผมมาก็30วันมั้งนะครับผมใครที่ยังไม่ใครยังไม่สุ่มก็จะสามารถมาสุ่มกันได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูสำหรับกิจกรรมหมัดบูย่าเดย์กันเลยนะครับผม2021นะครับผมเป็นหมัดใหม่ที่ยังไม่เข้ามาในไทยนะครับผมมาดูกันว่ามันจะสวยหรือเปล่าแล้วก็เซตของบูย่าเดย์มีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะผมเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรม นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปนะผมทุกคนเห็นได้ไหม 16,000นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าพี่ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นคลิปให้ดูแลกันก่อนที่จะไป ดูกิจกรรมบูย่าเดย์ไปก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะผมตอนนี้พี่ก็อยู่กับเว็บสุ่มนะครับผมเป็นเว็บ Banana FF นะครับผม เป็นเว็บสุ่มเพจสุ่ม ID นะครับผม วิธีเติมเงินก็ดังนี้เลยนะครับผมนำซองของขวัญมาเติมในช่องนี้แล้วก็ยืนยันทำรายการนะครับผมแค่นี้ผมเดี๋ยวพี่พาไปดูเกมนิดนึงแล้วกันนะก่อนที่จะไปดูเกมนะผมพี่ขอบอกโปรโมชั่นก่อนโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือเติมเงินคูณ2นะผมเฉพาะยอดเติมเงิน300บาทขึ้นไปและเติมเงินคูณ3ก็จะได้รับ9999เฉพาะยอดเติมเงินก็คือเอาง่ายๆคือเติมเงินคูณ2ถ้าเราเติม300บาทเราก็จะได้เป็น600บาทนะผมแต่ถ้าเราเติม999เราก็จะได้คูณ3นะครับผมก็นับไปดิว่าเท่าไหร่นะผม ตอนนี้ครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเกมนี้ก่อนแล้วกันเกมสุ่มถ้าบางตรง 50% นะครับผมมันก็มีหลายเกมนะผมแล้วแต่เราจะสุ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่มไอเกมสุ่มเพชรบุฟเฟ่ดูแล้วกันนะผมว่ามันจะ ได้หรือเปล่านะผมไปครั้งแรก เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเว็บนี้ผมถ้าใครอยากสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมส่วนนี้เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผมไปนี่นะครับผมก็เป็นชิ้นแรกสำหรับกิจกรรมบูย่านะครับผมเป็นชุดเฮ้ยเป็นหมัด Booyah Day นะครับผม สังเกตได้ง่ายๆเลยครับมันจะเขียนอยู่ว่า Booyah Day 2021 ด้านล่างนะครับผมที่ชื่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นหมัดเนาะมันคล้ายๆกับ มังกรนะครับผมหรือว่าไม่แน่ใจมันเป็นมังกรหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูไปเลยแล้วกันมันจะมีกระเป๋าแล้วก็ไอวอลที่จะสวยมากแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็นหมัดไฟนะครับผม นี่ก็ชิ้นที่2ก็เป็นร่มนะครับผมสำหรับนี้ก็น่าจะได้ฟรีนะผมร่มอันนี้นะ อันนี้ก็คือน่าจะได้ฟรีแหละนะผมก็เป็นในเซตเดียวกันกับ Booyah Day เหมือนกันนะครับผมสำหรับ ร่มชิ้นนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมันเหมือนกับหน้าตาของมังกรนั่นแหละใช่ป่าวะเหมือนค้างคาวเหมือนแมวเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะก็นี่ก็น่าจะเป็นรถ พี่ดูรวมๆแล้วมันน่าจะเหมือนรถ มันเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่ปิกอัพชัวร์นะนี่มันคือรถสปอร์ตนะครับผม ก็น่าจะใช่อะไรเป็นรถสปอร์ตน่าจะ skin รถสปอร์ตแล้วนี่คือการเดาของพี่นะอันนี้คือรถน่านี่คือชัวร์ๆเลยคือรถบิ๊กฟุตชัวร์นะครับผมที่ล้อใหญ่ๆอันนี้แหละนี่ก็เป็น skin เดียวกันนะครับผมสำหรับเซต Booyah Day นะครับ ก็มีไฟมี skin ไฟมีอะไรต่างๆออกมา ระหว่าง ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ล้อก็เป็นไฟนะครับผมสำหรับ skin รถ Booyah Day รถบิ๊กฟุต Booyah Day นะครับผม ก็สวยอยู่สวยอยู่นะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมส่วนนี้ก็เป็น กระทะหรือว่ามีดนะครับผม ที่มันเป็นลายนะครับผมแต่มันก็มีไฟด้านหลังด้วยนะครับผมนี่เวลาเราถือมันก็จะประมาณนี้นะครับผมขาวตัดดำนะครับผมแล้วก็มีแสงไฟสีเหลืองนะครับผมที่กระทะนะครับผม ด้านหลังก็ไม่ค่อยเห็นชัดนิดนึงนะแต่ด้านหน้านี่คือชัดมากนะครับผมดูดิเป็นแสงล้อมรอบเลยแล้วก็มีแสงวิบวับนะเห็นปะตัดแสงไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็สวยสวยทุกชิ้นนั่นแหละเอาง่ายๆของที่เข้ามาส่วนนี้ก็เป็นเคียวนะครับผม เคียวนี้ก็เอฟเฟกต์โคตรอลังนะครับผมซับเคียวนี่ดูดิโคตรใหญ่อะนะครับผมหลังจากที่ skin แรกก็เป็นสีม่วงนะครับผมส่วนนี้ก็น่าจะเป็น skin ที่2หรือว่าที่3มันไม่แน่ใจนะรอมันเข้าไทยก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับเคียวเนี่ย เคียวนี้ก็สวยนะ สวยหมดทุกอันนั่นแหละเอาง่ายๆสำหรับกิจกรรมนี่ก็เป็นกล่องศพอันนี้คือเอาง่ายๆน่าจะได้ชัวร์เว้ยอันนี้เอ้ยไม่ใช่ได้ชัวร์ดิได้ฟรีอันนี้น่าจะนี่คือการเดาของพี่อันนี้น่าจะได้ฟรีนะครับผม สำหรับกล่องศพนะครับ กล่องศพนี้ก็เรียบๆนะผมแต่มันมีเอฟเฟกต์แสงนิดนึงส่วนนี้นะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์เห็นป่ะมันจะมีมังกรเว้ยมันจะคล้ายเรียกว่ามังกรแบบว่ามันเป็นโครงกระดูกมังกรโผล่ขึ้นมาจากกล่องเห็นไหม มันก็น่าจะเป็นมังกรอะไรเป็นเซตมังกรนะครับผมสำหรับนี่นะ ดูดิ จะเป็นเซตออกมาจากกล่องศพส่วนนี้ก็ระเบิดนะครับผม ดูรวมตอนแรกพี่นึกว่าเป็นกล่องศพเว้ยนี่เห็นปะพอถือแบบนี้ใช่เลยระเบิด <laughs> นี่เห็นปะ ก็เท่อะมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนอกจากเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมแต่ ระเบิด ไอโมเดลมันสวยนะครับผมสำหรับระเบิดชิ้นนี้นะ สวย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  แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น กระเป๋านะครับ Booyah Day เหมือนกันนะครับผมในเซตเดียวกันเลย มันก็เป็นหัวกะโหลกด้านหลังแล้วก็ปีกนะครับผมนี่ก็กระเป๋าแรกนะครับผมกระเป๋าเลเวล1ก็ประมาณนี้นะเล็ก ส่วนนี้ก็เลเวล2นะครับผมเลเวล2ก็ใหญ่มานิดนึงนะผมแต่มันเป็นสีทองก็ปีกเริ่มใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะผมสำหรับกระเป๋า2ส่วนเลเวล3มันก็จะมีมงกุฎแล้วก็ปีกมันเริ่มขยายแถมมันมีเอฟเฟกต์หน้าปากอ้าปากด้วยด้านหลังอ่ะดูดิแล้วก็ ถือว่าสวยสวยทุกกิจกรรมมาแหละที่พี่เอามานะครับผม ถ้าใครอยากดูกิจกรรมไหนก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้เรื่อยๆแล้วกันนะผม แล้วก็ กิจกรรมต่อไปก็เป็นไอวอลนะไอวอลโครงกระดูกนะครับผม เห็นปะรอบๆเลยทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ นี่ก็เป็น โครงกระดูกใช่ปะมันก็เป็นโครงกระดูกอะไรเนาะแต่เป็นมงกุฎด้านบนหัวด้วยนะครับผมสำหรับไอวอลชิ้นนี้นะครับผม ก็ถือว่ายาวๆอยู่มันเหมือนกับไอวอลคอบราเลยนะเอาจริงๆนะครับผมแล้วก็ ปิดท้ายกันด้วยตัวละครนะผมมันก็ไม่ถือว่าปิดท้ายหรอกมันมี UMP และก็ ชุดตำนานอีกนะครับผมแต่พี่ยังไม่ได้เอามาให้น้องๆดูถ้าใครอยากดูก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยเม้นให้พี่หน่อยว่าด้วยละกันว่าอยากดูครับเดี๋ยวพี่ก็จะเอามารีวิวแบบนี้เหมือนกันนะผมสำหรับเซตนี้ก็มีอีกประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับผมที่พี่ยังไม่นำมาให้ดูนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับผมนี่ก็เป็นตัวละครนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน เพิ่มอะไรบ้างนะแต่รอมันเข้าไทยตอนนี้มันมีอยู่มั้งแต่พี่ยังไม่ค่อยนั้นมากนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยว เป็นไงบ้างครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมไม่ใช่กิจกรรมใหม่กิจกรรมที่ยังไม่มาเนาะ ถ้าใครอยาก รู้อยากเห็นตอนนี้มันมีอีกมันน่าจะมีอีกชุดนะผมชุดตำนานที่เป็นบูย่าแล้วก็ MP M UMP นะผมพี่ก็ยังไม่เอามาให้ทุกคนดูถ้าใครอยากดูนะผมก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็ช่วยเม้นให้พี่หน่อยละกันว่าขอดูหน่อยขอดูแบบขอดูชุดกับ UMP skin ใหม่หน่อยนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะเอามารีวิวให้น้องๆดูแล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เอามาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอามาในครั้งหน้าแล้วกันถ้าใครอยากดูนะครับผมโอเคสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ